ตอนนี้หลวงพี่ก็มาอยู่ที่บ้านห้วยเตยนะ บ้านห้วยเตยหมู่เจ็ดนะ ตำบลห้วยม่วงอำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะ ก็ มาพักที่นี่ได้หลายวันแล้วละก็พอดี โยมเขาก็บอกนะว่ามี วัดร้างหรือว่าสำนักสำนักสงฆ์ร้างนะ ชาวบ้านเขาเรียกว่าวัดนั่นแหละนะแต่ว่าที่จริงมันก็เป็นที่พักสงฆ์นั่นแหละนะ ชาวบ้านเขาเรียกว่า วัดภูหังนะวัดภูหังนะ ก็ร้างมาหลายปีแล้วนะ ร้างมาสี่ห้าปีแล้วนะโยมเขาว่า หลวงพี่ก็เลยได้เดินทางมาดู อันนี้คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศรอบๆที่พักสงฆ์ ภูหังนะ เป็นภูเขาล้อมรอบแล้วก็มีลมเย็นนะ แถวนี้ก็จะเป็นไร่อ้อยของชาวบ้านนะเป็นไร่อ้อยของชาวบ้าน บรรยากาศดีมากนะ ก็มีวัวมีควายนะ เป็นภูเขาสลับซับซ้อน แถวนี้เป็นหุบเขาล้อมรอบหมดเลยนะ มีทางออกทางเดียว <laughs> นะทางไปอำเภอชุมแพนะ มีทางออกทางเดียว อ่ะ ก็ตามไปดูกันครับว่าที่พักสงฆ์ภูหังหรือว่าวัดภูหังนะครับผม สภาพจะเป็นยังไงหรือว่าครูบาอาจารย์ ท่านใดสนใจก็กราบนิมนต์ได้นะครับผม เราไปดู พร้อมๆกันเลยครับ ครับตรงนี้ก็เป็น เหมือนมีถ้ำนะ <laughs> ตรงนี้เหมือนภูเขาเป็นเหมือนเหมือนหลังอูฐนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจะมีถ้ำเลยนะถ้ำกลางหน้าผานะ ไม่รู้ว่ามีใครขึ้นไปสำรวจดูหรือยัง นั่นก็เป็นภูเขาหัวตัดนะเหมือนภูเรือเลยนะ แล้วก็ นะครับอีกฝั่งนี้คือ ที่พักสงฆ์ภูหังหรือว่าวัดภูหังนะครับผม เนี่ยทางเดินขึ้นนะครับ มีอ่า อ่าสิ่งปลูกสร้างอยู่ตรงนี้ครับนะครับผม สถานที่ตั้งที่พักสงฆ์ภูหัง ครับตามไปดูด้วยกันเลยครับผม อ๋อ อ๋อนี่ครับผม ทาง ขึ้นที่พักสงฆ์ภูหังหรือว่าวัดภูหังนะครับผม บ้านห้วยเตยหมู่เจ็ดนะ ตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่นนะครับผม อ๋อมีต้นกระบอกนะ ก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับผม ต้นไม้รก ไม่ถึงกับรกไม่ไม่ไม่ได้เรียกว่ารกนะเขาเรียกว่าร่มรื่นนะ ร่มรื่นต้นไม้เยอะนะ กำลังโตกำลังสวยนะ ครับตามไปดูด้วยกันครับผม ขึ้นพอได้ <laughs> ตอนนี้ บอแมนอันนี้ชื่อว่าวัดอย่างโยม
มันนี่เขาเรียกว่าวัดภูห้างแม่พระอาจารย์
วัดภูหังหรือที่พักสงฆ์ภูหังเนาะ
ครับครับ
บ้าน
บ้านครับ
บ้าน
บ้านห้วยเตย
บ้านห้วยเตยหมู่เจ็ดเนาะ
ครับหมู่เจ็ด
ตำบลห้วยม่วง
ตำบลห้วยม่วงภูผาม่าน
อำเภอภูผาม่านจังหวัด อ่าขอนแก่นนะ
ขอนแก่นเท่านี้แหละครับ
ไปโยมพายางขึ้นเบื้องเนี่ย มาแล้วก็ยางไปไปก่อนเลยไปก่อนเลย
บ่เป็นหยัง
<laughs>
ผมกับตะกี้ผมก็มาอยู่นี่แหละพระอาจารย์ดำเราก็มาอยู่ผมก็ไม่ทำความสะอาดให้
อ๋อ อ๋อ
สามสิบสมองยักได้
เมื่อเมื่อกี้โยมมาแต่ให้บ่
ครับมาแต่ให้ไปเบิ่งว่าสิไป
อ๋อ
เฮ็ดหม่องเสียบมันเนี่ยมัน
อ๋ออ๋อ
บ่มีความชื้นเลยเสียบบ่ได้
อยู่นี่ห้างมาจากปีแล้วโยม
เออมันอาจารย์ ประทุมมาอยู่ประมาณ สี่ปีห้าปีนี่แหละครับ
สี่ปีห้าปีเนาะ
ครับ
อ๋อเนาะหลังจากสี่ห้าปีเรามี
แต่อาจารย์ดำเราก็มาอยู่ได้ปีกว่า
มีพระมาพักภาวนาบ่
นี่กับห่างๆครับเพราะว่ามันบ่ใครอยู่บ่ได้เป็นไงครับผมก็บ่รู้จักว่ามันกันดารน้ำน้ำบ่วะ
ไก่เนาะ อ๋อน้ำน้ำบ่มีติ
ครับแต่ว่าในโอ่งในสิ่งนี้ผมนี่ผมก็บ่ได้ตรวจสอบแต่
อ๋อ อ๋อเพิ่นบ่ได้เจาะบ่อเจาะหยังไว้ติ
ครับ แต่ผู้เที่ยวผมก็มาแก้ให้เพราะมันมีรถตรงนี้แก้ขึ้นมาให้ใช้นะ
เอาแล้วพระพระรุ่นก่อนก็คือ อาศัยโยมแกมาให้บ่
ครับกับนี่แน่ไทบ้านก็มานำแน่
อ๋ออ๋อนี่ครับ
มีอะไรผมบ่ได้นั่นมาผมก็มา
อ๋อ
ทำความสะอาดให้เดี๋ยวนี้มันบ่ล่างครับ
ครับ อันนี้เป็นโรงครัวบ่นี่
ก็เป็นที่พักครับ
เป็นที่พักของพระบ่
ครับ
อ๋อนี่เป็นกุฏิพระนะ
ที่พักครับ
อ๋อเป็นกุฏิพระ
ที่ก็หลายอันนี้มันห่างๆมันชำรุดลงหมดแล้ว
อันนี้คือวัด
ศาลา
หรือว่าที่พักสงฆ์ภูหังนะ บ้านห้วยเตยหมู่เจ็ดตำบลห้วยม่วงอำเภอภูผาม่าน
แต่ก่อนก็ดีเบิดแล้วนี่ประตูประตูหยังมันก็ดีเบิด
จังหวัดขอนแก่น อ๋อ บังเอิญ <laughs> เมื่อกี้หลวงพี่เลยวัดไป เราก็ว่ามองเห็นศาลาแวบๆนะแต่เราไม่แน่ใจอ๋อนี่เป็นกุฏิพระเนาะ
ต้องมาทำความสะอาดใหม่
แต่ก็
โอ้น้ำไหลเดี๋ยว
อ๋อ
น้ำดีน้ำ
มีพระพุทธรูปนะครับในห้องนะ อันนี้เป็นสองห้องนะครับผมกุฏิหลังนี้มีสองห้องนะ มีสองห้อง
โอ้เดี๋ยว
หลังคายังดีนะครับหลังคายังดี
ถ้ามาปฏิบัติใหม่กับพ่ออยู่ได้พระอาจารย์
อ๋อ <laughs>
ผมถ้าพระอาจารย์มาทางไหนเนาะนิมนต์ครับเห็นไหม
มา เอาน้ำเต็มโอ่งเดี๋ยว
พระอาจารย์ปทุมผู้เพิ่นมาปั้นในพระ
นี่คือน้ำนะน้ำฝนนะ
ผม
น้ำฝนยังเต็มโอ่งอยู่นะ
มีคนมารองรับไว้มันก็เลยบ่มี
อ
คนน้ำอยู่นี่
ืม ก็ ถามโยมแล้วนะถ้าครูบาอาจารย์ท่านใดอยากมาอยู่บูรณะอยู่มาพัฒนา
ก็มีแต่ว่า
นะก็มาได้นะ ล้างมาสี่ห้าปีแล้วนะ นี่ศาลาเนาะศาลารู้สึกว่าจะ อ่าทำแล้วก็ทำไม่เสร็จเนาะ อ่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วกำลังเฮ็ดแต่เฮ็ดยังบ่แล้ว อ๋อ
โอ้ในน้ำก็มี
น้ำเต็มองค์อยู่มั้ยปะ
ก็ได้ใช้อยู่
พอได้ใส่อยู่นี่ครับผมศาลา เนี่ยเขาดูศาลาครับผม
พระเพิ่นสิมาตั้งไว้แต่อาจารย์ปทุม
โอ้ศาลาก็โอ้ครับผม ก็สี่ห้าปีเนาะ
ก็ช่องดู
เอ๊ะแต่ก่อนเพิ่นใส่วงกบบอกคือมีห้อยถูกทบ
ครับนี่ใส่บ่กบแล้วเพิ่นว่าสิทุบเฮ็ดใหม่
อ๋อ
อันนี้มัน จังใดล่ะเพิ่นเลยบ่เฮ็ดเพราะว่าปลวกมันแห้งครับ
อ๋อ แม่นแม่นโอ้ปวกกินแล้วแต่ก็คงอยู่ได้นะถึงจะล้างมาสี่ห้าปีแล้วก็ยังพอ
ได้
นั่งฉันข้าวได้นะ <laughs> พื้นก็ปูกระเบื้องอย่างดีนะถ้าใครมาขัดมาล้างมาทำความสะอาดก็ยังพออยู่ได้ละ
พวกไม่ออกเพิ่นก็มากังหันดีกันมีพระมาอยู่
สังกะสีก็ยังใหม่อยู่เด้ สังกะสียังดีอยู่เลย อ๋อนี่ครับผม นะครูบาอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับผมก็มาได้นะครับผม ก็ต้องมาเองนะครับติดต่อกับหลวงพี่ไม่ได้ถ้าพอหลวงพี่ก็ไม่ใช่คนพื้นที่นะ ก็มา จับพิกัดดูใน Google นะครับผม บ้านห้วยเตยหมู่เจ็ดนะครับผมตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับผมนี่โอ้ นะเสียดาย วัดวาอารามเสียดายที่พักสงฆ์แห่งนี้นะครับผม เพราะว่า เอ๊ะครูบาอาจารย์ผู้เก่าเพิ่นมรณภาพบ่
แต่หลายปีขึ้นแล้วล่ะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้อยู่นี่หรอกเพิ่นก็ไปเสียชีวิตอยู่บ้าน
ที่ อ๋อ
การเพิ่น
นี่ครับผม
เนี่ยคือเพิ่นปั้นไอ้ พระอยู่นี่
อ๋อเพิ่นปั้นพระศิวลี
เพิ่นสร้างเองเนี่ยเพิ่น
อ
เพิ่นก็มาสร้าง
ืม
อาจารย์ประทุม
อ๋อ
เป็นครูบาอาจารย์ผมผมก็มาบูรณะเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อนี่ครับผม นี่ท่านอ๋อครูบาอาจารย์ท่านก่อนนะท่านมาสร้างพระศิวลี คืออาจารย์ผู้ที่ว่านี่เพิ่นเป็น ผู้กกผู้เข้าผู้เริ่มมาสร้างที่แรกเป็นบ่ ผู้ที่เพิ่นมรณะนี่
อาจารย์ประทุมชื่อเพิ่น
อาจารย์ประทุมเนาะอ๋อ นี่ครับก็มีศาลาอันนั้นอันนั้นห้องน้ำเนาะที่บ่มีหลังคาเนาะ
มันตะกี้กับแตะกอนก็มีเบิดแล้วบัดนี้ล้มมาตีออก
อ๋อทั้งล่มทั้งปวกแหละเนาะ
ครับทั้งล้มทั้งปวก
ตรงตรงนั้นมีห้องน้ำนะครับผม แต่ว่ากุฏิกุฏินี่มีแค่นั้นบ่ บ่
เพิ่นเพิ่งก็มีที่พักอยู่คือกันทั้งสองหลังสองน้อยคู่น้อย
ขึ้นขึ้นไปอีกบ่
แต่ว่าที่ห้างเบิดแล้วล่ะ
อ๋อ อ๋อแต่ก่อนก็มีที่พักอยู่นะ ขึ้นไปไกลบ่โยม
โอ้ครับเพิ่นแต่ว่าหั่นบ่เป็นตาขึ้นไปดอกนี้มันรกอยู่
อ๋อมันหกเนาะอ๋อมันหก
ตอนนี้ต้องหาผู้มาทำความสะอาดก่อน
อ๋อ กะ เท่ากับ <laughs> โอเคโอเคอ๋อนี่ครับผม ก็ล้างมาสี่ห้าปีนะแต่ว่าอากาศดีนะครับผม <laughs> ข้างนู้นก็เขานะตรงนี้เป็นเขาล้อมรอบเลย เนี่ยมองเนี่ยนะเขาคือหลังอูฐนี่เนาะบอก เออนี่
มีปองออกปองเดียวครับบ่ไปทางอื่นบ่ได้
เนาะ
นอกจากทางเข้า
<laughs> คือแถวนี้เนี่ยคืออยู่ในหุบเขาเลยนะ
ยานมาพาหนะมาต้องไปย่างบอกของเก่า
อ่า นี่ครับโอ้น่าอยู่เย็นครับเย็นลมโชยตลอดเลยนะบนเขาลูกเนี้ย
เย็นตลอดอยู่นี่บ่ได้เปิดแอร์ยาก
อันนี้เขาเอิ้นภูหั่งเนาะ
ครับ
อ่าสำนักสงฆ์ภูหั่งนะครับผมอ่า
ดูทาง
บ้านห้วยเตยหมู่เจ็ดนะ อ่าตำบลห้วยม่วงอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เนี่ยก็ดูครับหญ้าขึ้นรกเต็ม อ่าที่จริงอ่าถัดจากศาลานี้ไปนะก็มี เป็นอ่าชั้นเขาเป็นเขาแต่ไม่ใช่เขาหินนะตรงนี้เป็นดินนะพ่อเนาะ ค่อนข้างที่จะเป็นดิน นะขึ้นไป ทางโน้นนะครับผม ตามมุมกล้องขึ้นไปก็ยังมีกุฏิอีกนะแต่โยมบอกว่ามันรกแล้วก็ มันอ่าผุพังแล้วนะโยมก็เลยว่า ไม่น่าขึ้นไป ตรงนี้เป็นห้องน้ำเก่านะ เป็นห้องน้ำ
สองสามปีที่หลังก็แปลนเบิดแล้ว
อ๋อ แต่ก่อนก็ดูดีโยมว่าก็ แม่นอยู่ธรรมดาโยมทำเข้าใจเข้าใจ เข้าใจอยู่แต่ว่ามันก็จังซี่ละวัดใดถ้าบ่มีพระอยู่เนาะ บ่มีพระอยู่โยมก็จังสิมาหาไผแล้ว
ผมมาทำความสะอาดดีดีอยู่วัดก็ได้
เออเออเออ อ๋อ อ๋อนี่ครับผม
ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่
อ๋อแต่ไฟฟ้าไม่มีนะครับผมไฟฟ้าไม่มีใครจะมาอยู่ต้องหาโซลาร์เซลล์มาไว้ใช้เองนะครับผม
แต่ก่อนเพิ่นมีเด้แต่ว่าไอ้ไอ้ซุ้ม
ห้องน้ำเก่า
ต้องเขามาเล่นอยู่นี่เขาเลยเอาไฟใส่
นู่นก็ห้องน้ำ
หอยใส่ต้นไม้ได้ซะละ
อ๋อ นี่เป็นกุฏิยังใช้ได้ครับยังดีนะ ถือว่าดีนะถึงไม่มีใครอยู่สี่ห้าปีแล้วแต่ก็ยังดูดีนะ นี่ก็ตามโยมนะโยมเขาเป็นคนบ้านนี้นะ อ๋อกุฏินะแต่ประตูไปไปทั้งแผ่นเลยนะไม่ปวกก็หนูล่ะ อ๋อนี่ก็น่าจะเป็น
ที่ก็เป็นห้อง
อ๋อ
ห้องครัวอยู่นี่
ครับมันจะเป็นเนินเนินไม่ชันนะครับตรงนี้นะ ที่โยมพาเดินขึ้นไปนะ โยมบอกว่าเมื่อก่อนมี
เออพอดีอยู่ถึง
กุฏินะ
เป็นในหลัง
อ๋อยังเห็นราคาอยู่เลยมีมีมีพอ มีครับมีหลังคาอยู่นะ เอาไว้ ปลีกวิเวกนะ แต่เราอยู่กุฏิอยู่ในจุดสูงอย่างนั้นก็คือจะ มีลมนะไม่ร้อนนะ ก็สำหรับ นักภาวนานะที่อยาก ปลีกวิเวกนะ
แบบแม่นนักด้านได้นะครับ
ครับผม อยู่บ้านป่าบ้านเขาเนาะ โอ้
อันนี้ก็พออยู่ได้อยู่ครับ
อ๋อครับผม เจอละ เฮ้ยเหนื่อยอีกแล้ว หลวงพี่ปีนขึ้นเขาทุกวันเลย
เขาก็ถึงก็ได้
<laughs> ขาล้าครับผม เฮ้ย
นี่ก็พอมา
เหนื่อยอ๋อ นะ ถึงแล้วนะ อ๋อ ก็เดินขึ้นมาจาก ศาลาฉันข้าวสัก ห้าสิบหกสิบเมตรนะครับผม ก็จะมีกุฏิเล็กๆนะ บนนะ เนี่ย อ๋อ เนี่ย
เป็น
อ๋อ
ภาวนาใหม่แล้วที่เราสิไปอยู่
ครับก็เป็น พื้นปูนนะ พื้นปูน อ๋อ ก็หลังคายังดีนะ หลังคายังดีครับ
ออกไปออกเพิ่นก็สิมาบ่อยู่ได้แล้วมัน
แต่โยมก็ พร้อมที่จะดูแลนะโยมญาติโยมนะ มีโอ่งเก็บน้ำแต่ว่าแตกไปแล้วนะ
ต้องหาใหม่มา
ต้องหาใหม่ ไม่มีปัญหาเรื่องแค่นี้ <laughs> อ๋อครับผม โอ้น่าอยู่ครับ อ๋อเป็นปลา เป็นปลาไม่จิกไม่หั่งนะโยมเนาะ เป็นปลาไผ่เนาะ
ปลาเต็งรัง
ปลาเต็งรังเนาะตรงนี้เนาะอ๋อนี่ครับ มีกุฏิสองจุดนะครับ
เพราะว่าหมดออก
อืมอืม
เบิดเบิดบ้านนะ
อ๋อนี่ เป็นกุฏิกุฏิเดียวนะ อยู่ สูงขึ้นมาจากศาลาเราห้าสิบหกสิบเมตร
เพิ่นสิยังบ่ยังผมก็บ่รู้แต่ว่าผมบ่ได้มาหลายปีแล้ว
ข้างบนบ่ ปกติมันมีจักจักกุฏข้างบน
มีอยู่พุ่นก็มีอีกสองอันสิเฮ็ดจั่งใดนี่ล่ะผมจำยังจำบ่ค่อยได้เพราะว่าผมมาเฮ็ดอันนี้ครับ
เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งน้ำกัน
ฮะ
เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งน้ำกัน
ไปก็ไปตัว
ไปไปย่างก่อน
ผมสิพาไปสุดๆพุ่นโลด
ไปย่างก่อนย่างก่อน
พอดีว่าผมบักงานหนึ่งเลย
อ๋อยังมี ยังมีอีกนะครับผมยังมีกุฏิข้างบนอีกนะ
แต่ว่าก็สิยังบ่ยังเพราะ
อ๋ออ๋ออ๋อบ่เป็นหยัง
แล้ว
อืม แสดงว่า เมื่อก่อนก็คงมีพระอยู่กันหลายรูปเนาะ อ๋อ
บ่เกินสามครับ
อ๋อ
ตอนเขาน่ะมีผู้เดียว
อืมอืมอืม แต่ก็มีบ่ขาด
ครับแล้วขาดแล้วว่าสามปีสี่ปีนี่
อ๋อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสถานที่ที่โลกรถ
อืม จากจากอ่า อ่าวัดเอ่อหรือว่าที่พักสงฆ์ ผู้หั่งเขานี่เขาบ้านจักโล
ประมาณโลกว่าๆเลย
โลกว่าเนาะ ครับผม ทางบิณฑบาตก็ประมาณ โลกว่าๆนะครับผม ถึงถึง ถึงหมู่บ้านนะ
ที่ห้างเพิ่นเราพระอาจารย์
อ๋อ
ว่าอันโดนน้ำสีแล้ว
ก็เป็นทางเดิน <laughs> ลางๆพอมองเห็นนะ โอ้ แต่ตรงที่ ก้าวขาไม่ขึ้นแล้วครับ <laughs> โอ้ อ๋อ ไหนขึ้นไปดู อืม โอ้โห หมดแรงครับหมดแรง อ๋อ ครับถึงจุด จุดสูงสุดของภูหังตรงนี้แล้วนะ อ๋อ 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 ครับผม อ๋อ อ๋อ อ๋อเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นต้นกระบอกนะเป็นร่มกระบอก
ที่เป็นผู้เอาพระมาจะมาตั้งไว้นี้
อ๋อ นี่เป็นฐาน เป็นฐานพระเก่า หมอนี่เป็นศาลาบ่มีหลังคาบ่แต่ก่อน
ศาลาก็มีอยู่มันโมงคุ้มน้ำมันก็ว่าห้างแล้ว
อ๋อ เอ๊ะเอ๊ะหมอนี่เพิ่นเฮ็ดหลังคาบ่มาก่อน
มีอยู่ครับ
อ๋อ
แต่ก่อนครับมีอยู่
อ๋อนี่ครับ
ก็ได้พอเจงเป็นเพียง
เป็นฐานพระเก่านะ อ๋อ แต่ก็ร้างมา สี่ห้าปีเนาะสี่ห้าปีนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับผม ก็นานพอสมควรนะ อ๋อ อ๋อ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  ตรงนี้ก็ยังมี เศษ อิฐนะเป็นห้องน้ำ นั่นก็เป็นห้องน้ำเก่านะ เป็นห้องน้ำเก่า อืม อ่ะโอ่งแตก <laughs> อ๋อ แตกแล้วแตกแล้ว เป็นโอ่งที่ทะลุแล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำเก่านะครับผมแต่ อืม หลังคาไม่มีแล้วนะ หลังคาคือ กาลเวลา <laughs> กาลเวลาได้กลืนกิน ทุกสรรพสิ่งนะ อ๋อครับผม อืม แต่อิฐยังใช้ได้นะอิฐยังใช้ได้ อ๋อ ครับอิฐยังใช้ได้ อิฐยังดีอยู่พอก อ่าอิฐยังดีอยู่ภายในของน้ำยังดีอยู่แต่ว่า ขาด ขาดคนมาดูแลถ้ามีคนมาดูแลก็คิดว่า มากก็สิเป็นไปแล้วเนาะอะไรก็ได้เนาะ อ๋อ ครับผม ที่พักสงฆ์ภูหังนะครับผมหรือว่า วัดภูหังนะครับผม
จุดนี้มันจะเห็นเบิดเนี่ย
อ๋อครับ อ๋อ
อาจารย์
ฮะ
หมู่บ้านใกล้ๆแค่นี้ก็ได้
แมนแมน อ๋อมาถักบังเนาะ
ยังรัดไทยไปอยู่ทำไหนเนาะใช่ใช่ ไม่ไม่บอก ที่เราเห็น
หมู่บ้านนะใกล้ๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยมองเห็นหลังคาบ้านอยู่เลยครับทางไปบิณฑบาตนะ ครับเนี่ยมองเห็นหลังคาบ้านอยู่ใกล้ๆนี่ครับผม อ๋ออันนั้นมันเป็นห้วยห้วยม่วงนะบ่
มันเป็นห้วยเตยครับ
ห้วยเตยอ๋อ
เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยเตย
อ๋ออ๋อบ้านห้วยเตยลืมลืมลืม <laughs> อ่างเก็บน้ำห้วยเตยนะมองเห็นอยู่ แล้วก็มีหมู่บ้านนะ นี่ เป็นฐานพระเก่านะอ๋อ เมื่อก่อนก็เคยมีครูบาอาจารย์มาอยู่ เพิ่นสร้างมาแต่หลายปีแล้วบ่โยม
น่าจะ หลาย พระอาจารย์ที่มาอยู่นี่หลายองค์แล้ว
อืม
แต่องค์ผู้สุดท้ายมาอยู่กับอาจารย์ดามเราอยู่วัดไอ้ เทพเอ้ วัดเอ้อิหยังกับเทพที่เห็น
อ๋อ อืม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  แล้วก็จากนั้นก็ห่างมาห้าปีแล้วเนาะ
ครับเพราะว่าวัดอยู่บ้านมันบ่อยู่พระอยู่เพิ่นก็เลยมานิมนต์อาจารย์ดามลงไปอยู่พุ่น
อืม วัดหลายกว่าพระ
ครับนี่ก็แม่นพระวัดเด่นเพิ่นกำลังสร้างกัน
<laughs> เออ มีเออเห็นอยู่
หลังถ้ำ
เห็นที่มีเมี่ยนนะ
ครับ
อ๋อ
เพิ่นกำลังสร้างกำลังเฮ็ดเพราะมันดังมันถ้ำใหญ่
อืม แต่ว่าหมองนี่เพิ่นให้พระอยู่อยู่บ่ได้ห้ามบ่ได้หยังตัวหรือห้ามอยู่
ก็มาอยู่ได้ครับแต่ว่าหั้นสิก่อสร้างไป ได้เกินกว่านี้ไปบ่ได้อีกครับ
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
แต่ว่าบูรณะไว้ให้มันงามไปให้อยู่ได้ครับ
ปัดกว่าปัดกว่า
เป็นที่พักได้ครับ
ซ่อมแซมแต่อย่าไปสั่งขยายขึ้นไปกินพื้นที่ออกไป
ครับ ครับ เพิ่น
ซ่อมแซมของเก่าได้อยู่
เพิ่นคือแพงต้นไม้จังซี้ป่าไม้เพิ่นเข้ามาอยู่ที่เพิ่นประจำอยู่แต่ว่าก็บ่เกินถึงขนาดนั้นดอกผมคุยกับหัวหน้าป่าไม้ให้ได้อยู่
อ๋อ อ่า อ๋อ อ๋ออ๋อก็อยู่ได้ครับ โยมบอกว่าอยู่ได้นะอยู่ได้อยู่พักได้แต่ว่า
อยู่ได้ มีปัญหาแล้วก็พอออกไม่ออกดีโพด
อ่ายอดนะญาติโยมก็ดีนะ
มาเฮ็ดมาสร้างก็ดี
อืมดีดี
นี่ก็พระบุญผมหลายเติบด้วยผมเห็นพระอาจารย์อยากมาผม
เออ <laughs> ก็โชคดีของโยมเนี่ยนะบังเอิญหลวงพี่ก็เลยเข้าไปนู่นแล้วนะจะสุดถนนแล้วนะแต่ข้างข้างหลังน่ะวิวสวยมาก อืม
แต่ถ้ามาอยู่นี่เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเล่นถ้ำหม้องเพิ่นไปพักหั้น
อ๋อไกลบ่จากนี้ไปโยม
ก็ประมาณจัก บ่ถึงโลหรอกครับ
อ๋อ
เขามันแห่งทางไปนำเขาเนาะ
อ๋อทาง
แต่ว่ารถไปได้แฮงก็บ่ต้องขึ้นไปหรอกมันเป็นรถ
โอ้ โอ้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 
ล้อพ่วง ถ้ารถไถนาเดินตามก็อาจจะดีครับ
อ๋อ
เพราะมันเขาไปอยู่แล้วทำเย็น
อ๋อ ก็คุยกับโยมแล้วนะนะครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับผม อยากออกมาปลีกวิเวกนะในป่าในเขานะครับผมที่อำเภอภูผาม่านนะครับผมก็มาได้นะครับอ่า ที่พักสงฆ์ ภูหังนะครับผม ที่พักสงฆ์ภูหังนะ บ้านอ่า ห้วยเตยบ่ บ้านห้วยเตยหมู่เจ็ดนะตำบลห้วยม่วงอำเภอภูผาม่านนะจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ก็มาได้นะครับผมจับพิกัดมาที่บ้านห้วยเตยหมู่เจ็ด อำเภอภูผาม่านมาเลยครับผมแล้วก็ถามชาวบ้านมานะ ว่าวัดภูหังอยู่ไหนนะ ก็ห่างจากบ้านราวๆกิโล ราวๆเนี้ยครับผม เพราะ ประมาณประมาณหนึ่งกิโลประมาณเนี้ยนะก็เดินบิณฑบาตไปกลับได้ไม่ไกลนะ ความเป็นอยู่ก็ สำหรับผู้ที่รักความสันโดษสักหน่อยนะครับผม อ่าญาติโยมเขา ก็มีนะที่จะมาดูแลนะ มาดูแลอุปถากอุปถัมภ์ ครูบาอาจารย์นะที่มาพักภาวนา อยู่ได้ครับผมอยู่ได้นะ ก็กราบนิมนต์นะครับนะครูบาอาจารย์ท่านใด สนใจก็มาได้นะครับผม เป็นป่าเต็งรังนะครับผม ป่าเต็งรังกำลัง กำลังงามเหมือนกัน <laughs> เนี่ยทั้งนั้นเลยครับป่าเต็งรังกำลังสวยเลยนะ อ่า ส่วนใหญ่จะต้นเท่า เท่าโคนขานะหรือใหญ่กว่าโคนขาหน่อยๆนะประมาณเนี้ยนะ เป็นป่าเต็งรัง อ่า อ๋อสงสัยต้น ต้นหังเนี่ยภาษาอีสานนะอ่า ภาษาไทยก็ว่ารังต้นรังนะเต็งรังอ่า ภาษาอีสานว่าต้นหังนะ นะ สรุปก็คือมีกุฏิหลังเล็กนะหลังนี้นะ เป็นกุฏิปูนนะ แล้วก็อีกหลังหนึ่งนะใกล้ๆกับศาลานะเป็นแต่เป็นกุฏิ อ่าสองห้องนอนนะแล้วก็มีพื้นที่ อ่า ใช้สอยส่วนหนึ่งนะ มีพื้นที่นั่งเล่นมี เป็นเหมือนห้องเก็บของนะ นี่ครับกุฏิเล็กนะ ตรงนี้อยู่ได้รูปเดียวนะ แล้วก็ข้างล่างลงไปอีก ตรงศาลานะ ก็ธรรมดาเนาะก็ถูกทิ้งร้างมาสี่ห้าปีเนาะ ก็รกร้างผุพังไปหน่อย แต่ก็พออยู่ได้ครับผมนะพระกรรมฐานก็ไม่ต้องเอาอะไรมากครับผมแค่บิณฑบาตเลี้ยงชีพแค่นั้นแหละครับผม อยู่ป่าอยู่เขา เราก็มาอยู่เพื่อดูจิตดูใจมาภาวนาดูใจตัวเองอะนะ แล้วก็ ไปอยู่ที่ไหนก็ช่างนะถ้าหาโน่นหานี่ทำโน่นทำนี่เยอะแล้วมันก็ เกิดความ ผูกพันทางจิตนะครับผม เกิดเป็นความห่วงนะฮะความเป็นห่วงหรือว่าบ่วงนะอีกคำหนึ่งก็คือห่วงก็คือบ่วง บ่วงเมื่อมัน เกาะแข้งเกาะขาเกาะเอวเกาะคอเราแล้วมันก็ไปไหนลำบากนะครับผม ฉะนั้นเราแค่มาอยู่ภาวนา สักพรรษาสองพรรษาเดือนหนึ่งสิบห้าวันแล้วเราก็ไปนะครับผม อย่าไปยึดติดกับอะไรนะอย่าให้มันผูกพันกับจิตกับใจเรามากนะ มันจะกลายเป็นบ่วงหรือเป็นห่วงนะ ให้หนักอกหนักใจ จะทำให้เราเสียดายอะไรอาวรณ์กับ สถานที่หรือบุคคลเหล่านั้นนะครับผม ภิกษุควรมีความประพฤติเบากายเบาจิตนะครับผม เที่ยวท่องไปนะ บ้านเล็กบ้านน้อยตามป่าตามเขาเงื้อมผาต่างๆนะครับผม เอาละครับผมหลวงพี่ก็พามาชมภูหังนะครับผมบ้านห้วยเตยหมู่เจ็ด ตำบลห้วยม่วงอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับผม นะครับกุฏิอีกหลังหนึ่งแล้วก็ศาลานะครับใช้ได้นะครับผมปูกระเบื้องอย่างดี นะ อ่าและวันนี้หลวงพี่ก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้โอกาสหน้านะครับผมถ้าหลวงพี่ไปเจอ อ่าถ้ำเงื้อมผาป่าเขาตรงไหนนะครับที่ อ่า น่าสนใจนะก็จะได้นำมาเสนอแนะนำให้ครูบาอาจารย์หรือว่าญาติโยม ให้ได้ทราบกันให้ได้รับชมกันในโอกาสหน้านะ สำหรับคลิปนี้นะหลวงพี่ก็ลาไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสาธุ
ตรงนี้ก็พอใช้ได้อยู่พระอาจารย์
อ๋อ
อันนี้ก็ยังดีอยู่
นี่นี่ เป็นห้องนี่ครับห้องปูกระเบื้องยังยังใช้ได้ครับยังใช้ได้นะ
ถ้าทำความสะอาดออกนิดๆหน่อยๆก็โอเค
ครับยังใช้ได้ยังใช้ได้อ๋อ ใช้ได้อยู่หลังคาก็ยังดี
แต่ว่าโซลาร์เซลล์นี่อาจารย์ก็ต้องเอาอีก
อ๋อครับตรงนี้เขาก็เอาเอาพระพุทธรูปมาไว้ในห้อง นี่ก็โยมเขาพามาดูนะก็ อยู่ได้ครับอยู่ได้ไม่มีปัญหานะเรื่องฟงเรื่องไฟก็โซลาร์เซลล์ชุดเล็กๆพอได้ชาร์จแบตชาร์จ มือถือชาร์จไฟฉายก็พออยู่ได้แล้วเนาะ ก็ไม่ต้องการอะไรมากแล้วนะพระ กรรมฐานพระอยู่ป่าเนาะ เนี่ยน้ำก็ยังมีนะน้ำยังมีใช้นะน้ำยังมีใช้ ถ้ามีพระมาอยู่จริงๆโยมเขาก็จะ มาอุปถัมภ์อุปถัมภ์ดูแลพิจารณาให้เราเองครับผม
โซลาร์เซลล์นี่ก็มีอันนึง
อ๋อแต่ก่อนวะ
ครับ
อ๋อ
หน่อยเขามาขึ้นเดาอะไรบุญ
<laughs>
ติดน้ำต้นไม้นี้แทบเบิดทุกหม่องเลยแจ้งเบิดได้แถวนี่
มีตู้ อืม เออก็ห้องแน่เนาะเพื่องูเงี้ยวแขวขอมาเนาะพอได้เห็นห้องแน่นะเข้าห้องน้ำห้องทาเนาะ อ๋อนี่ก็ตู้ตู้ยังใช้ได้นะตู้ยังใช้ได้
มาผมก็เดี๋ยวรถไถผมยังมาลูกออกให้เบิดแปลนเบิดเลย
อืม
มา
โอ้
รถไถมาลูกออกเบิดทางขึ้นทางลง โอ้น้ำยังเย็นดีอยู่
<laughs>